ดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ วันนี้ก็มาดูการทอดหมูแดดเดียวค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ หมู1 กิโลนะคะคมพันธุ์ก็ใส่ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีน้ำปลาครึ่งทัพพี น้ำมันงา1ทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพี แล้วก็ซอสฝาเขียวครึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่มีสีสวยนะคะ สีแดงอมชมพูแล้วก็ นุ่มค่ะ น่ารับประทานมากเลยค่ะ เพิ่มอีกเลยนะคะ เพิ่มอีกนิดนึงค่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บ สุกไม่ยากหรอกค่ะ แป๊บเดียวก็สุก นี่ เต็มกระทะเลยค่ะวันนี้ค่ะ คำพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านเลยนะคะ ให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานค่ะ มีพลังบวกในการทำงานด้วยค่ะพี่น้องเด้อ วันนี้ไอ้หมูแดดเดียวชิ้นใหญ่ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยนะคะพี่น้อง นี่ค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะ ที่ ท่านให้เกียรติเข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ เริ่มแดงแล้วค่ะนี่ค่ะ เขาก็จะเริ่มเป็น ออกสีแดงๆแล้วค่ะ วันนี้ก็อากาศ หนาวคือเก่าแล้วค่ะพี่น้อง อากาศหนาวยามมื้อเช้า หนาว พอสวยๆมาก็ร้อนเด้ค่ะพี่น้อง ชัยภูมิ คำพันธ์ก็ขอเป็นพลังใจให้กับ FC นะคะ วันนี้ตอนเช้าก็จะทำหลายเมนูเหมือนกันค่ะ ก็จะมีผัดผักคำจอง ผัดผักคำจอง ผัดกะหล่ำ ผัดกะหล่ำปีค่ะ ผัดกะหล่ำปีแล้วก็ ผัดหอมค่ะพี่น้อง ใส่หมูแดดเดียวนี่แหละค่ะ อันนี้เราก็ต้องคนตลอดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะสุกไม่สม่ำเสมอกันค่ะ คนไปเลยค่ะพี่น้อง ทอดไฟกลางค่ะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ทอดไฟกลาง สำหรับ คนที่ทำช่อง YouTube เด้อค่ะเด้อพี่น้อง มุ่งมั่นตั้งใจไปให้ถึงฝันค่ะ ไม่มีสิ่งใดที่เราทำไม่ได้ ถ้าใจเราสู้ ถ้าใจเราเกินร้อย เราทำได้แน่นอนค่ะ ขึ้นอยู่กับใจเรา แล้วก็ให้รักในงานที่ทำ ถ้าเรารักในงานที่ทำก็เหมือนกับว่าเราเสร็จไปแล้วครึ่งหนึ่งงานเรา ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ เจอปัญหาอุปสรรคก็อย่าท้อนะคะพี่น้อง ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคไปให้ได้ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่าย ต้องผ่านความยากลำบาก ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆ ล้มลุกคลุกคลานค่ะพี่น้อง กว่าเราจะประสบความสำเร็จนะคะ ก็ต้องอดทน กุมพันธ์ก็เหมือนกันค่ะ ต้องอดทน ต้องใช้ความเพียรเป็นที่ตั้ง ขอเป็นกำลังใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจ มีจิตวิญญาณในความเป็นครู มุ่งมั่นพัฒนา ผู้เรียน มุ่งมั่นพัฒนา สร้างสรรค์นวัตกรรมสำหรับนำมาใช้ในการพัฒนาผู้เรียน ให้อ่านออกเขียนได้ สู้ๆแล้วค่ะเด้อโดยเฉพาะครูที่สอนป.1 ค่ะ ครูผู้สอนที่สอนป.1 ต้องใช้ความเพียรพยายาม แล้วก็สอนนักเรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เด็กอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ก็ เด็กจะอ่านออก เขียนได้หรือไม่ได้ก็ขึ้นอยู่กับครูผู้สอนค่ะ ขึ้นอยู่กับตัวครูนั่นแหละค่ะ เป็นสำคัญเลยค่ะ เราต้อง วางแผนออกแบบการจัดการการเรียนรู้ ให้เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning ให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการปฏิบัติกิจกรรม ช่องครูพันธ์ก็ขออนุญาตนำเสนอสองภาษานะคะ ภาษาถิ่นกับภาษาไทย รักภาษาถิ่น รักถิ่นแผ่นดินเกิด ใช้ภาษาถิ่น ของตนเองแล้วก็ รักภาษาไทยใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ เพราะว่า FC ขอมาค่ะพี่น้อง FC ขอมาบอกว่าคุ้มพันเว้าภาษาถิ่นนำแน่ว่าซั่น คุ้มพันจัดให้เลยเด้อค่ะเด้อคนละครึ่งทาง ทั้งภาษาถิ่นทั้งภาษาไทย แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกท่านเลยนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพใดๆก็ตาม ขอให้เป็นอาชีพสุจริตก็คือว่ามีเกียรติมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกัน แล้วก็ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จในการทำงานพบแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ปราศจากความทุกข์ทั้งหลายทั้งปวงนะคะเด้อพี่น้อง ให้มีความสุข เดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอให้ตลอดปลอดภัยค่ะ คลิปนี้ครูพันธ์จะ ร้องเพลง สระเอานะคะ ให้ FC ฟัง เป็นเพลงที่ครูพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเองค่ะสำหรับนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ A R เป็นเอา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 นำรอใส่ไว้ตรงกลาง ใครๆก็อ่านว่าเรา เราเป็นนักเรียน เราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเอง ไม่เกรงต่อความลำบาก A R เป็นเอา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 นำรอใส่ไว้ตรงกลาง ใครๆก็อ่านว่าเรา เราเป็นนักเรียน เราต้องเรียนให้เก่ง เรียนเพื่อช่วยตัวเอง ไม่เกรงต่อความลำบาก สระเอาเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ผสมด้วยสระเอกับสระอา เวลาอ่านแจกลูกสะกดคำก็ตอเอาเตาตอเอาเตาตอไม่เอกเตาตอเอาเตาตอไม่โทเต้า กอเอาเกา กอเอาเกากอไม่เอกเกากอเอาเกากอไม่โทเก้า กอเอาเกากอไม่ตีเกากอเอาเกากอไม่จัตวาเกาเกาเก่าเกาเกาเก่านะคะ โอเคค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ พอแล้วค่ะ ปิดไฟ ปิดไฟค่ะ ตักออกเลยค่ะ นี่ค่ะ ตักขึ้นเลยค่ะปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ นี่ค่ะพี่น้อง โอลิฟค่ะ สวยงามค่ะ ปั๊บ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  ตักให้ FC เราดูค่ะ ปั๊บ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวตลัดน้ำมันหน่อยนึงปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ดูเลยค่ะ FC ค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ดูในตะแกรงเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจ ช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทอดหมูแดดเดียวครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ สีสวยงามเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะ ชิ้นใหญ่เบ้อเร่อเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ